สยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่ 23 บทที่ 9 ผูกเจ้าไว้ก่อนทลายกำแพง ประตูบ้านร้างพังยับกำแพงแตกฝุ่นฟุ้ง ดาบตัดจีวรขาดแล้วประทะกับกระบี่อีกหลายครั้งเวลาเหมือนผ่านไปนาน แต่ความจริงแล้วผ่านไปสั้นมากตอนที่หลัวเคอตีเอามือปิดคอหอยที่เลือดทะลัก เดินถอยหลังอย่างข้างแค้น18องครักษ์เทพเพิ่งมาถึงหน้ากำแพงแตก ต่างตวาดอย่างเดือดดาลและฟันดาบใส่หนิงเฉวีย องครักษ์เทพคือองครักษ์ที่ขึ้นตรงต่อเจ้านิกายมีพละกำลังแข็งแกร่ง กว่าทหารม้าอาสงเทพธรรมดามากนัก หากเทียบกับผู้ฝึกฌานทั่วๆไปก็ถือเป็นสุดยอดฝีมือ ดาบในมือพวกมันทั้งยาวและตรง บนตัวดาบสลักรอยยันถี่ยิบดาบทุกเล่มเมื่อเหวี่ยงออกก็ก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนของเจตนารมณ์ยันทำให้มีพลังเพิ่มขึ้นมีชื่อว่าดาบเสินชื่อ ดาบเสินชื่อ18เล่มฟันกระหน่ำใส่ร่างของหนิงเฉวียราวพายุฝนกระหน่ำ มาจากทั้งสี่ทิศ8ด้านร่มดาบที่หนิงเฉวียถืออยู่แม้สามารถรับดาบเหล่านี้ได้แต่ก็ไม่สามารถรับได้ทุกทิศทาง ดีที่ในมือมัน นอกจากร่มดาบแล้วยังมีดาบด้วยมันดึงดาบกลับมาจากรูร่ม มือหนึ่งถือร่มมือหนึ่งถือดาบเหวี่ยงเข้าใส่พายุดาบ เคล้งคล้างผูกผัก ร่มดาบและดาบดำปะทะกับดาบเสินชื่อ18เล่มอย่างต่อเนื่องกลางอากาศเกิดเป็นเสียงคมชัดและเสียงทุ้มทึบ จากนั้นก็เกิดเสียงตามมาอีกหลายเสียงเสียงแตกหักของโลหะเสียงแหลมเล็กของของมีคม แหวกอากาศเสียงคมดาบเฉือนเนื้อรวมทั้งเสียงครางทุ้มต่ำ เพราะต้องทนต่อความเจ็บปวด ดาบสนชื่อสีเล่มหักครึ่ง หน้าอกองครักษ์เทพ3คนปรากฏบาดแผล พวกบานรีบถอยหลังอย่างทุลักทุเล มือของหนิงเฉวียข้างที่ถือร่มดาบฉีกเล็กน้อยขาซ้ายเพิ่มรอยแผลยาวๆมา2รอย ดาบสนชื่อที่แฝงเจตนารมณ์ยัน แหลมคมหาใดเปรียบร่างกายของมันแม้แข็งแกร่งแต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนปลายดาบอันหนึ่งกระเด็นไปทางหลวงจีนวัยกลางคนรูปนั้น มันยืนนิ่งยื่นนิ้วมือ2นิ้วออกมาคีบปลายดาบนั้นไว้ราวกับคีบดอกไม้ที่ร่วงหล่นลงมา จากนั้นก็เดินไปทางหนิงเฉวีย จีวรบนร่างของมันรุ่งเรือง ทั่วร่างชุ่มโชกด้วยโลหิต มีสภาพแสนอนาถแต่สีหน้ากลับสงบนิ่งเป็นอย่างยิ่ง ที่น่าตื่นตระหนกคือแผลลึกที่หลังและข้างเอวของหลวงจีนรูปนี้ไม่มีเลือดไหลแล้ว แม้บนผิวยังเหลือรอยแผลอยู่แต่เนื้อทั้งสองข้างของรอยแผลเคลื่อนเข้าสมานกันช้าๆคล้ายกำลังจะปิด นอกจากสีหน้าที่ขาวซีดเล็กน้อยแล้วก็ไม่เห็นร่องรอยของการได้รับบาดเจ็บ หนิงเสวียเดาออกว่าหลวงจีนรูปนี้ต้องมีเคล็ดวิชาก้นหีบอยู่อีก แต่คาดไม่ถึงว่าจะอัศจรรย์ขนาดนี้หดกล้ามเนื้อเพื่อรักษาบาดแผล แน่นอนว่าใครเห็นก็ต้องแตกตื่น แต่นับว่ายังอยู่ในขอบเขตของการจินตนาการทว่าแผลตรงข้างเอวนั่น อย่างน้อยก็ต้องมีหลอดเลือดหลายเส้นขาดไป มันสามารถทำให้หลอดเลือดพวกนั้นเชื่อมต่อกันใหม่ได้อย่างไร หากแต่สิ่งที่ทำให้หนิงเฉวียไม่สบายใจมากกว่านั้นคือ ขณะที่หลวงจีนวัยกลางคนเดินมาหามัน พลธนูของกองทัพแคว้นเย่หลุนร้อยกว่านายได้เข้ามาอย่างถนนสายนี้แล้ว สามารถได้ยินเสียงง้างสายธนูอย่างชัดเจน หนิงเฉวียรีตาลง หลังจากฝึกลมปราณสุดไพศาลมันไม่กลัวลูกธนูธรรมดา นับประสาอะไรกับตอนนี้ที่มีร่มดาบอยู่ในมือ แต่มันกังวลแผ่นหลังของตัวเอง องครักษ์เทพ10 กว่าคนรวมกลุ่มตั้งค่ายกลเดินตามลูกจีนวัยกลางคนเข้ามาหามัน พลธนูที่อยู่โดยรอบก็ค่อยๆเข้าประจำตำแหน่งตรงตน บรรยากาศในที่นั้นตึงเครียดขึ้นมาในทันใด หนิงเฉวียถอยหลังไป3 ก้าวยืนอยู่หน้ากำแพงที่ถล่มลงเหลือเพียงครึ่งเดียว หลังจากทลายกำแพงออกมามันเข้าสัพยุทธ์ด้วย ความรวดเร็วมาโดยตลอด ในสายตาของผู้คน มันที่สวมชุดสีดำของสถานศึกษา เป็นเพียงเงาร่างสีดำสายหนึ่งจนกระทั่งบัดนี้มันยืนอยู่ หน้ากำแพงแตก อยู่ในสภาพหยุดนิ่งทุกคนจึงเห็นสภาพของมันตอนนี้อย่างชัดเจน มันแบกสาวน้อยผอมบอบบางไว้คนหนึ่ง เอวและต้นขาของมันกับสาวน้อยมีเชือกผูกติดกันอย่างถี่ยิบ ผูกร่างของคนทั้งสองไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนา ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรคนทั้งสองก็ไม่แยกออกจากกัน การผูกติดกันแน่นเช่นนี้ก็สามารถรับประกันได้ว่า นางจะไม่กระทบต่อการตอบโต้และความเร็วในขณะที่มันต่อสู้ ฉีเหมยต้าซือและองครักษ์เทพรวมทั้งหลวงจีนบำเพ็ญทุกขกิริยาคนอื่นๆ ที่อยู่ไกลออกไปและพลธนูของแคว้นเย่หลุน เมื่อเห็นสภาพนี้แล้วก็เดาได้ถึงฐานะของสาวน้อยผู้นี้ อดเกิดความรู้สึกที่หลากหลายไม่ได้ บางคนรู้สึกเศร้าจนทอดถอนใจ บางคนหวาดกลัวสุดขีด บางคนตกตะลึงจนพูดไม่ออก หนิงเฉวียมือซ้ายถือร่มดาบมือขวาถือดาบ สงบนิ่งมองหลวงจีนวัยกลางคน และองครักษ์เทพที่อยู่ตรงหน้า สั่งสางแบกธนูเหล็กสีดำตรงเอวผูกห่อสัมภาระ ซบอยู่บนไหล่มันสีหน้าสงบนิ่งเช่นกัน แม้ถูกล้อมอยู่หลายชั้นแต่บนสีหน้าของคนทั้งสอง ก็ไม่ปรากฏอารมณ์ใดๆสถานที่นั้นเงียบสงบลง ความสงบนิ่งของหนิงเฉวียและสังสางหมายถึงความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ถึงขั้นให้ความรู้สึกว่าน่ากลัวอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นฉีเหมยต้าซือหรือองครักษ์เทพพวกนั้น พอเห็นภาพตรงหน้าแล้วจิตใต้สำนึกก็บอกให้หยุดเท้าทั้งไม่มีใครกล้ายิงธนู ชุดสถานศึกษาสีดำสั่นเล็กน้อยหน้าอกใต้ชุดยุบพองไม่หยุดหนิงเสวียไม่ปล่อยเสียงลมหายใจเข้าออกแต่ความจริงแล้วเหนื่อยล้าจนถึงขีดสุด เป็นแค่การต่อสู้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่กลับทำให้มันรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนสู้อย่างจนตรอกมาหนึ่งวันเต็ม โดยเฉพาะตอนที่ปะทะกับหลัวเคอตี10 กว่าครั้งนั่น กระบี่ทองครั้งสุดท้ายของหลัวเคอตีฟันลงบนร่มดำอย่างหนักหน่วงด้ามร่มถูกกดอย่างแรงจนทิ่มหน้าอกมัน มันเจ็บปวด มาตั้งแต่ตอนนั้นประสาอะไรกับตอนแรก มันต้องต่อกรกับ7 นิ้วของฉีเหมย ต่อมาก็กระบี่ทอง10 กว่าครั้งอวัยวะภายใน ฟกช้ำไปถึงที่ใดแล้วและนี่มือที่ถือด้ามดาบ จึงสั่นระริกอยู่ตลอด หนิงเสวียคลายมือขวาที่จับด้ามดาบแล้วกำแน่นใหม่ ในเวลาอันสั้นมันทำแบบนี้ซ้ำ7 ครั้งเพื่อทำให้สภาวะจิตของตนในตอนนี้สงบลง และผ่อนคลายความอ่อนล้าของข้อมือ เพราะทำอย่างรวดเร็วด้ามดาบจึงไม่หลุดจากมือมัน ถึงขั้นไม่มีใครในที่นั้นสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวนี้ ขณะเดียวกับการเคลื่อนไหวนี้มันครุ่นคิดไม่หยุดว่า ทำอย่างไรจึงจะพ้นจากวงล้อมตรงหน้า รวมถึงการตามล่าหลังจากนั้นทำอย่างไร จึงจะสลัดหลุดจากหลวงจีนวัยกลางคนที่อยู่เบื้องหน้าได้ หลัวเคอตีเป็นศัตรูที่น่ากลัวอย่างไม่ต้องสงสัย ความแข็งแกร่งของร่างกายถึงขั้นเหนือกว่ามารที่ฝึกลมปราณสุดไพศาล โชคดีที่คนผู้นี้บาดเจ็บสาหัสไปแล้วต่อให้สามารถรอดตาย วันนี้ก็สู้ต่อไม่ได้แล้ว แต่หนิงเสวียรู้ดีว่านี่ไม่ได้หมายความว่าพละกำลังของตนเอง เหนือกว่าหลัวเคอตีมันเพียงแต่ใช้รูโหว่ของร่มดำ ใช้วิธีที่ไม่มีใครคาดคิดถึง จึงชนะฝ่ายตรงข้ามถ้าพิจารณาอย่างละเอียด ก็จะรู้ว่านี่คือการตัดสินใจแพ้ชนะในระดับกลยุทธ์ไม่ได้เปรียบเทียบด้านพลังในการต่อสู้ทว่าหลวงจีนรูปนี้แข็งแกร่ง และน่ากลัวกว่าหลัวเคอตีเสียอีก หลังจากหนิงเสวียฝึกลมปราณสุดไพศาลนอกจากร่างกายแข็งแกร่งขึ้น ก็เคลื่อนไหวให้ได้รวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์แต่การลอบโจมตีฝ่ายตรงข้าม ก่อนหน้านี้กลับไม่สามารถเห็นผลที่ดาบเดียว และความเร็วในการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้เหนือกว่าอีกฝ่ายเลย หลังจากนี้ถ้าหลวงจีนรูปนี้ไล่ตามตนไม่หยุด เช่นนั้นจะทำอย่างไร หนิงเสวียกังวลไม่หายอารมณ์จึงสับสนวุ่นวาย ทั้งนิกายพุทธและเต๋าตัดสินใจว่าจะสังหารบุตรีของหมิงหวัง โดยไม่สนใจสารศึกษาดังนั้นก่อนจะลงมือ จึงทำการตรวจสอบและเตรียมการอย่างเต็มที่จนพร้อม ปัจจัยสำคัญที่สุดในนั้นก็คือด่านฉานของหนิงเสวีย ซึ่งสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปที่ทำให้หลายคนตื่นตระหนกจนพูดไม่ออก ข้อสรุปที่ว่าหากสู้ในด่านฉานเดียวกัน คนผู้นี้ไร้คู่ต่อสู้ เป็นที่รู้โดยทั่วกันในโลกของผู้ฝึกฌานว่า จอมยานโดยพื้นฐานแล้วได้เปรียบผู้ฝึกฌานในด่านฌานเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อด่านฌานของจอมยานยิ่งสูงขึ้นก็แทบจะไม่มีคู่ต่อกร แต่ทั้งนิกายพุทธและนิกายเต๋าต่างยอมรับว่าในด่านฌานเดียวกันหนิงเฉวียไร้คู่ต่อสู้ซึ่งนี่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของตรากานี้ เพราะแต่ไหนแต่ไรมาจอมยานก็ไม่เชี่ยวชาญการต่อสู้ แต่ว่าหนิงเฉวียกับเชี่ยวชาญการต่อสู้เป็นอย่างยิ่ง ทั้งอยากมีวิธีการต่อสู้ที่เลิศล้ำพิสดารอยู่มากมาย การต่อสู้ในด่านฌานเดียวกัน ถ้าสามารถรักษาระยะห่างได้ ปฐมธนู13ดอกของมัน ก็คืออาวุธที่น่ากลัวที่สุดในโลกระยะโจมตีไกลกว่ากระบี่บินทั้งหลาย นอกเสียจากจะพบยอดฝีมืออันดับหนึ่งระดับเทพกระบี่หลิวไป มันก็นับว่าสามารถยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีทางพ่ายแพ้ ถ้าผู้ฝึกฌานในด่านฌานเดียวกัน เลือกที่จะสู้กับหนิงเฉวียในระยะประชิด มันฝึกลมปราณสุดไพศาลเข้าสู่วิถีแห่งมารไปแล้ว ร่างกายแข็งแกร่งผิดธรรมชาติมีพละกำลังมหาศาล ย่อมได้เปรียบในการสู้ระยะประชิดหากจะใช้วิธีควบคุมพลังปฐมถึงฟ้าดิน มาต่อสู้กับหนิงเฉวียอาศัยสภาพแวดล้อมเสริมกำลัง มารเป็นจอมยานเทวะย่อมสามารถป้องกันการเปลี่ยนแปลงของสภาวะโดยรอบได้ ท่านจะสู้กับหนิงเฉวียด้วยพลังจิตนี่ยิ่งไม่มีความหมาย เต้าสือต้าสือที่ตายที่เมืองฉางอานรวมถึงชีเนียนในวัดลั่นเขอที่ต้องถอนตัวกลับไปโดย ไม่ประสบผลสำเร็จล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์แล้ว และหากจะเปรียบกับหนิงเฉวียในด้านความกระหายในการต่อสู้หรือความโหดเหี้ยมยามลงมือ นอกจากเจ้าบัลลังก์หน่วยพิพากษาเยี่ยหงหวีแล้วใครจะกล้าพูดว่าแข็งแกร่งยากคาดเดาเหนือกว่ามัน เหล่านี้เรื่องที่นิกายพุทธและเต๋าได้ทำการพิสูจน์มาแล้วจากการต่อสู้ในอดีตของหนิงเฉวีย แม้แต่เฉิงจือชิง ยอดฝีมือด่านรู้ชะตาขั้นกลางของศาลากระบี่ และเป่าสู้ต้าเสือแห่งวัดเสียนโขงต่างล้วนพ่ายแพ้อย่างอนาถใต้มือมัน แม้ว่าตอนนั้นจะมีผู้งมงายสอนโม่สันสานช่วยมันก็ตาม ดังนั้นจึงไม่อาจเลือกผู้ที่จะรับมือกับหนิงเฉวียจากความสูงต่ำของด่านฌาน สุดท้ายนิกายพุทธและเต๋าจึงตัดสินใจว่าการสังหารบุตรีของหมิงหวางในครั้งนี้จะมอบให้เจ้าบัลลังก์โดยพิพากษาเยี่ยหงอุ๋ย หลัวเคอตีและชีเหมยต้าเสือเป็นผู้ควบคุมดูแล โดยยึดพื้นฐานจากข้อวิเคราะห์ที่กล่าวมาข้างต้น ยังไม่ต้องกล่าวถึงเยี่ยหงอุ๋ยที่ไปไหนมาไหนคนเดียว จนเคยชินและตอนนี้ก็ลอยละล่องไปไกลถึงบ่อโคลนหนีถัง ของทุ่งร้างแล้วเพียงกล่าวถึงชีเหมยต้าซือ และหลัวเคอตีล้วนเป็นตัวเลือกที่ดีสุดในการรับมือหนิงเฉวีย หลัวเคอตีเป็นสุดยอดจอมยุทธชีเหมยต้าซือเป็นพระเถระของวัดเสียนโขงที่แข็งแกร่งที่สุดด้านการต่อสู้ระยะประชิด แม้หนิงเฉวียจะได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิดมากแต่ระยะเวลาที่ฝึกลมปราณสุดไพศาล อย่างน้อยเกินไปไม่ว่าจะมองหรือคำนวณจากแง่มุมไหนก็ไม่สามารถเหนือกว่าบุคคลทั้งสองได้ ชีเหมยใต้สื่อ ไล่ล่าหนิงเฉวียเสิงสางจากส่วนลึกของทุ่งร้างมาจนถึงเมืองเฉาหยาง วันนี้ก่อนเผชิญหน้ากัน มันสงบนิ่งเงียบงันมาตลอดเพราะมันคิดว่าขอเพียงพบกัน เรื่องนี้ก็จะจบแล้วแต่มันคิดไม่ถึงว่า เพิ่งหาหนิงเฉวียและบุตรีของหมิงหวางเจอ ประมือกันเพียงครู่เดียวบุตรีของหมิงหวาง ยังไม่ลงมือหลัวเคอตีก็บาดเจ็บสาหัส ส่วนตนเองเจออุปสรรคที่หนักหนา ถ้าเป็นผู้ฝึกฌานคนอื่นในสถานการณ์แบบนี้ ย่อมเกิดความกังวลอาจถึงขั้นมีความคิดที่จะล่าถอยแต่ชีเหมยยังคงสงบนิ่งอยู่เช่นเดิม เพราะเชื่อว่าตนเองสามารถรั้งหนิงเฉวียไว้ได้อย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ถ่วงเวลาไว้จนกว่ารถม้าคันนั้นจะเข้ามาในมือเฉาหยาง ดาบของเซียนเซิง13ช่างรวดเร็วนัก บาดแผลใต้ท้องน้อยของชีเหมยต้าซือ แม้ค่อยๆสมานกันแล้วแต่ยังดูน่ากลัวอยู่ มันบอกปากแผลแวบหนึ่งจากนั้นเงยหน้าขึ้นมองหนิงเฉวียที่อยู่หน้ากำแพงแตกกล่าวว่า แต่เจ้าฟันอาตมาไม่ตาย มือขวาที่ถือด้ามดาบของหนิงเฉวียกำแน่นมองหลวงจีนวัยกลางคนรูปนี้แล้วกล่าวว่า ขอเพียงเป็นคนก็ต้องถูกฟันจนตายได้ ที่ต่างกันคือต้องฟันกี่ดาบเท่านั้นข้าแค่อยากรู้ว่าตัวท่านที่ถูกข้าฟันจนตายนั้นคือใคร อาตมาชีเหมย ที่แท้เป็นพระเถระรุ่นชีแห่งวัดเสวียนคง คงเป็นศิษย์น้องของชีเนี่ยสินะ ชีเหมยต้าสื่อมองสังๆที่อยู่หลังหนิงเฉวียและกล่าวว่า เซียนเซิง13หรือเจ้าไม่สงสารผู้คนบนโลกนี้จริงๆจึงปกป้องบุตรีของหมิงหวัง แม้แต่จอมปราชญ์ก็ใช่ว่าจะเห็นด้วยกับการกระทำของเจ้า อาจารย์ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นผิด แต่จอมปราชญ์ก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นถูก กฎของสารศึกษาหากไม่มีข้อห้ามเป็นลายลักษณ์อักษรเช่นนั้นก็ทำได้ หยุดไปครู่หนึ่งหนิงเฉวียก็กล่าวต่อว่า แม้ต่อให้อาจารย์บอกว่าข้าทำผิดก็ไม่มีผลใดๆต่อการเลือกของข้า ชีเหมยถอนหายใจก่อนกล่าวว่า เป็นผู้มีจิตใจแน่วแน่เหนือธรรมดาโดยแท้ว่าแต่น่าเสียดายไม่ว่า จะเป็นอาตมาหรือผู้คนในเมืองเฉาหยางล้วนไม่อนุญาตให้เจ้า พาบุตรีของหมิงหวางหนีไป หนิงเฉวยเห็นที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ห่างไกล ร่างโชกเลือดของหลัวเคอตีพิงอยู่กับต้นไม้มือขวาปิดคอหอยของตนไว้แน่น รอบข้างมีคนอยู่จำนวนหนึ่งคล้ายกำลังช่วยรักษา เดิมที่พวกท่านสองคน มีความสามารถรั้งตัวข้าไว้ได้แต่น่าเสียดายที่หลัวเคอตีสู้ต่อไม่ได้แล้ว ตอนนี้ท่านคนเดียวรั้งข้าไม่ได้หรอก ฉีเหมยต้าซือกล่าวเสียงเรียบว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้เหตุใดเซียนเซอ13ยังไม่หนีไปหนิงเสวียละสายตาจากต้นไม้ต้นนั้นมองหลวงจีนวัยกลางคน ที่อยู่ตรงหน้ากล่าวอย่างไม่ดังขังขอบว่า ข้ากำลังคิดอยู่ว่าจะหนีไปแบบนี้หรือฆ่าท่านก่อนแล้วค่อยหนี ฉีเหมยต้าซือพนมสองมือ กล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก อาตมาบอกแล้วว่าเจ้าฟันอาตมาไม่ตาย ข้าก็บอกแล้วว่าขอเพียงเป็นคนที่ถูกฟันจนตายได้ ข้าก็บอกแล้วว่าขอเพียงเป็นคนก็ถูกฟันจนตายได้เพียงแต่ต้องฟันกี่ดาบเท่านั้น ฉีเหมยต้าซือปล่อยมือขวาลง มองมือซ้ายที่เหลือเพียงสองนิ้วพูดอย่างเรียบนิ่งว่า ตอนยังหนุ่มอาตมาเคยถามตัวเองด้วยคำถามแบบเดียวกันว่าต้องฟันกี่ครั้งจึงสามารถฟันตนเองให้สามารถเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จะได้เผาให้สิ้นไปสู่ความสงบและบริสุทธิ์ แรกเริ่มอาตมาฟันนิ้วก้อยของตนเองจากนั้นก็นิ้วนางต่อด้วยนิ้วกลาง ตอนพอถึงนิ้วชี้จึงพบว่าไม่ว่าจะฟันกี่ครั้งมันก็ไม่ขาด ฉีเหมยเงยหน้ามองหนิงเฉวียยิ้มและถามว่า แล้วเจ้าเราต้องการกี่ดาบหนิงเฉวียเคยเห็นวิชาธรรมกายของหมิงหวังของฉีเนียนที่วัดลั่นเขอในทุ่งร้างเคยเห็นมือซ้ายที่เปล่งแสงสีทอง ก่อนตายเขาลูกจีนชรารู้สึกถึงความแข็งแกร่งของเคล็ดวิชาลึกลับพวกนี้ของนิกายพุทธจึงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนกล่าวว่า ห่างจากต้นโพไม่ไกลข้าเคยสังหารลูกจีนชรารูปหนึ่ง ผู้ที่ตายด้วยมือเจ้าคือมหามุนีนำสวด ฉีเหมยต้าซื่อกล่าวต่อว่า ชีวิตนี้ของมหามุนีส่วนใหญ่แสวงหาปัญญาอยู่กับเหล่าคัมภีร์ที่มากมายก่ายกอง ไม่ยอมเสียเวลาและพลังกายพลังใจให้กับสิ่งที่นอกเหนือจากคัมภีร์ ดังนั้นกายเนื้อของมันจึงบำเพ็ญถึงเพียงอรหันต์ทองคำ ฟังแล้วร้ายกาจยิ่งหนิงเสวียมองมือของฉีเหมยนึกถึงแสงสีทอง ที่วาบขึ้นและวูบหายที่ฝ่ามือของลูกจีนรูปนี้จึงถามว่า หรือว่ามีอย่างอื่นที่แข็งกว่าอรหันต์ทองคำ ฉีเหมยต้าซือกล่าวว่า พุทธวิถีมีหมื่นพันแต่ไม่พ้นจากต้นกำเนิด การบำเพ็ญเพียรก็เพื่อให้ฌานจิตเข้าสู่ความเป็นพุทธะ กายเนื้อเป็นพุทธะไม่ว่ากายหรือใจล้วนเป็นพัชระที่ไม่แตกทำลาย และอาตมาบำเพ็ญเพียรจนกายเนื้อเป็นพุทธะแล้ว สมเป็นยอดคนของนิกายพุทธเผชิญหน้ากับศัตรูยังบอกกล่าวอย่างจริงใจ ช่างน่าเลื่อมใสจริงๆใบหน้าของหนิงเฉียไม่ได้แสดงอาการซาบซึ้งอะไร ปรากฏแต่รอยยิ้มหยาดชั่ววูบกล่าวว่าการตัดนิ้วเพื่อเปิดบัญญาเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆท่านน่าจะบรรยายให้ยาวอีกนิด ละเอียดกว่านี้อีกหน่อย ชีเหมยต้าซือสะท้านใจเดาว่า ฝ่ายตรงข้ามคงบอกเจตนาของตนออกแล้ว ตั้งแต่รู้ว่าอาจจะรั้งข้าไว้ไม่ได้ต้าซือก็ถ่วงเวลามาตลอด ดูท่าคงมีคนที่น่ากลัวยิ่งกว่ากายแห่งพุทธะของท่าน แม้จะมาถึงเมืองเฉาหยางในอีกไม่ช้า หนิงเสวี่ยกล่าวต่อ ข้ารู้ดีถึงขีดพลังของตนถ้าสู้ด้วยมือเปล่า แม้แต่ต้าซือข้าก็สู้ไม่ได้ภาษาอะไรกับคนผู้นั้นที่กำลังจะมาดังนั้นข้าจึงไม่อาจให้ท่านถ่วงเวลาอีกต่อไป ที่ก่อนหน้านี้ยินดีคุยเล่นกับท่าน ฟังเรื่องการตัดนิ้วนั่นเพราะข้าต้องการพักฟื้นและเตรียมการบางอย่าง สุดท้ายแล้วข้าตัดสินใจว่าจะฆ่าท่านก่อนแล้วค่อยหนีไป เพิ่งขาดคำไม่มีสัญญาณล่วงหน้าใดๆ ดาบที่แหลมคมกล้ำเข้มก็กลายเป็นสายฟ้าสีเทา แหวกอากาศดังก้องฝ่าไปที่คอหอยชีเหมย เจ็ดนิ้วมือกางออกกลางอากาศจะจับคมดาบที่เร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ ชีเหมยต้าซือเตรียมพร้อมอยู่แล้วต่อให้ดาบของหนิงเฉีย จะฟันใส่หน้าอกตนก็ต้องจับไว้ให้ได้ ทว่าผู้ใดก็คาดไม่ถึงสภาวะดาบของหนิงเฉียเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เมื่อดาบมาถึงตรงหน้าชีเหมยก็ถูกดึงกลับ สายฟ้าสีเทาที่รวดเร็วปราดเปรียวเปลี่ยนเป็นค้อนเหล็กอย่างฉับพลัน ทุบลงพื้นอย่างแรง อาศัยแรงสะท้อนกลับจากตัวดาบ หนิงเฉียย่อเข่าเล็กน้อยร่างกายหน่วงลง แล้วดีบแหวกอากาศแบกสังสางกระโดดขึ้นบนกำแพงแตก ปลายเท้าแตะอิฐหักเบาๆกระโจนหนีไปในกลุ่มบ้านเรือนที่หนาแน่น ตั้งแต่เริ่มประจันหน้าการตรงกำแพงแตกสิ่งที่ชีเหมยคิดจะทำทั้งหมดคือถ่วงเวลา แต่สิ่งที่หนิงเฉียคิดจะทำทั้งหมดคือหนี มันไม่ได้คิดจะสังหารพระเถระวัดเสวียนคงรูปนี้เลย ไม่ไปคิดด้วยว่ามันจะทำได้หรือไม่ หรือต่อให้ทำได้มันก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างสาหัสแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นจะพาสังสางหนีไปได้อย่างไร ไม่ว่าเป็นการพูดจาหรือกิริยาท่าทาง มันล้วนสร้างบรรยากาศและท่าทีที่จะทำการโจมตี เพื่อตายตกไปด้วยกัน แต่สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นการเสแสร้งทั้งหมดทั้งมวล คือการเตรียมการเพื่อจะหนีในจังหวะสุดท้าย เห็นเงาร่างที่กระโจนขึ้นบนกำแพงแตก ชีเหมยก็แค่นเสียงเฮ้อ มือขวายื่นไปข้างหน้าร่างกายคล้ายสูงยาวขึ้นช่วงหนึ่งอย่างฉับพลัน แขนก็เช่นเดียวกันฟาดหนักๆไปที่หลังของหนิงเฉีย สั่งสางถูกหนิงเฉวียแบกอยู่บนหลังทิศทาง ที่ลมของฝ่ามือพุ่งเข้าหาก็คือร่างของนาง ตอนที่ชีเหมยฟาดฝ่ามือใบหน้าปรากฏแววเวทนาขึ้นวูบหนึ่ง แม้จะเป็นบุตรีของหมิงหวางแต่ก็เป็นแค่สาวน้อยบอบบาง ที่ป่วยหนักเท่านั้นใช้นางกดดันหนิงเฉวียมองอย่างไรก็ไม่ใช่วิธีการที่ดีงาม ไม่คู่ควรกับชื่อเสียงของพระเถระแห่งวัดเสวียนคงเลย แต่นอกจากวิธีนี้แล้วมันก็คิดวิธีอื่นไม่ออก ที่จะสามารถรั้งหนิงเฉวียไว้ได้หนิงเฉวียไม่ได้ตะโกนด่าว่าหลงจีนหัวโล้นไร้อย่างอาย หรือเมตตาธรรมจอมปอบอะไรพวกนั้นเพราะมันตะโกนไม่ทัน อีกทั้งคำพูดเหล่านี้แท้จริงแล้วไม่มีความหมายอะไรเลย เดิมทีคนที่นิกายพุทธและเต๋าต้องการสังหารก็คือสังสางอยู่แล้วไม่ใช่มารแต่มารก็ไม่ได้ทำแบบเดียวกับที่ชีเหมยคาด ก็คือเพื่อปกป้องสังสางที่แบกอยู่มันจะหมุนตัวกลับไปฟันดาบ จากนั้นถูกชีเหมยกับองครักษ์เทพ10 ฝั่งโขนที่กระโดดขึ้นมากลางอากาศแล้วล้อมอีกครั้งนั่นเพราะมารเตรียมการไว้แล้ว บทสนทนาเมื่อครู่ช่วงสุดท้ายของหนิงเฉียพูดความจริง มันใช้เวลาระหว่างสนทนาพักฟื้นเอาแรง และเตรียมการบางอย่างใต้กำแพงแตก มันเชื่อว่าการเตรียมการเหล่านี้สามารถช่วยให้ตนกับสังสางหนีได้ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ร่มดาบมาอยู่ในมือสังสาง กางออกปิดหลังของนาง กระดาษยานที่เสียบอยู่ในรอยร้าวของกำแพงแตกกลายเป็นควันสีเขียวอย่างไร้ซุ้มไร้เสียง เมื่อชีเหมยต้าสือฟาดฝ่ามือออกไป พลังปฐมแห่งฟ้าดินรอบบ้านร้างพันแข็งตัว แล้วพุ่งไปตามสภาวะฝ่ามือพลังปฐมที่หนักอึ้งดังขุนเขา กำลังจะฟาดใส่สังสางทว่าตอนที่มันอยู่ห่างจากร่มดาบช่วงระยะหนึ่ง พลังปฐมพวกนั้นก็ฉีกกระชากออกในชั่วพริบตา เส้นไร้รูปจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นหน้ากำแพงแตกเส้นพวกนั้นคมกริบอย่างที่สุด ไร้สามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้ นี่คือญาณรูปจริงที่หนิงเฉียรับสืบทอดมาจากซือฟูของมันเหยียนเซอร์ต้าซือ องครักษ์เทพคนหนึ่งที่กระโดดอยู่กลางอากาศ ฟันไปด้านข้างใส่ขาของสังสาง ที่โผล่พ้นล่มออกมา ดาบเทพประธานในมือมันพลันเกิดเสียงแตกร้าวติดติดกัน ลายยานที่ส่องแสงบนตัวดาบ ราวกับพบอะไรบางอย่างที่น่ากลัว หวาดประหวั่น จนวูบดับลับหาย ตัวดาบหักเป็นสามท่อนในบัดดล องครักษ์เทพที่เหลือที่กระโจนขึ้นไล่ล่าหนิงเฉียสังเกตเห็นถึงเจตนารมณ์ แห่งการเฉือนตัดอย่างรุนแรงที่กลางอากาศเบื้องหน้าตน จึงฝืนทิ้งตัว พยายามหยุดสภาวะของการพุ่งไปข้างหน้าและกลิ้งกระจายการไปรอบๆอย่างทุลักทุเล ชีเหมยต้าซือสังเกตเห็นถึงเจตนารมณ์ยันที่รุนแรงนั้นชั่วพริบตาคิดได้ว่าต้องเป็นยานรูปจริงอย่างแน่นอน แต่มันไม่ล่าถอยเหมือนเหล่าองครักษ์เทพกลับมีสีหน้าแน่วแน่มั่นคง กระโจนจะขึ้นไปบนกำแพง เกิดเสียงฉั่วเบาๆนับครั้งไม่ถ้วนรอยเลือดอย่างน้อย20กว่ารอย ปรากฏ บนร่างกายและใบหน้าของชีเหมยใต้สื่อในพริบตา จีวรขาดถูกเฉือนออกเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนับร้อยร้อยชิ้นปลิวว่อนลงมา หลังการต่อสู้ที่วัดลาดเขอทั้งนิกายพุทธและเต๋าล้วนรู้ว่าหนิงเสวี่ยกลายเป็นจอมยานเทวะแล้วเรียนรู้ยานเทวะที่แข็งแกร่งร้ายกาจได้ชุดหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกันยานรูปจริงที่มันใช้ออกนี้แม้ว่าทรงพลังแต่ยังจัดอยู่ในระดับด่านสู่พิสดาร ประสิทธิภาพยังห่างไกลจากของหลินเซอร์ต้าซือในสมัยก่อน ที่สามารถเฉือนนภาผ่าปฐพีมากนัก ชีเหมยต้าซือกายเนื้อเป็นพุทธะแล้วยานรูปจริงที่หนิงเสวี่ยใช้ออก อาจถามให้มันบาดเจ็บสาหัสแต่ก็เพียงไม่ตายคาที่ หลังจากนี้ยังสามารถฟื้นฟูให้เป็นปกติได้ แต่ถ้าหนิงเสวี่ยใช้ยานเทวะที่โลกของผู้ฝึกฌานยังไม่รู้ชื่อชุดนั้น แม้เป็นหมานที่กายเนื้อเป็นพุทธะก็ไม่กล้าฝ่าเข้าไปตรงๆแต่หมานมั่นใจว่าถ้ายังไม่ถึงที่สุดหนิงเสวี่ยต้องไม่กล้าใช้ยานเทวะ ที่ต้องสิ้นเปลืองพลังจิตอย่างมหาศาลอย่างแน่นอน ชีเหมยต้าซือตัดสินใจแล้วว่าจะลองเสี่ยงเดิมพัน ต่อให้ต้องตายก็เป็นการสละชีวิตฟรีตนเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์บนโลกจึงพุ่งฝ่าเจตนารมณ์ยัน ที่รุนแรง หน้ากำแพงแตกในพริบตาเลือดสดๆก็หยดติ๋งๆอีกรอบ แล้วก็เป็นไปอย่างที่มันคาดไว้หนิงเสวี่ยไม่ได้ซ่อนยันเทวะชุดนั้น ไว้ในยานรูปจริงในที่สุดเท้าของชีเหมยก็เหยียบบนกำแพงแตกหนิงเสวี่ยแบกสางเพนโผนไปถึงหลังคาบ้านแห่งหนึ่งไกล10 กว่าจ้างแล้ว กำลังกระโดดไปที่ศาลเจ้าเล็กๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนน ทว่าตอนที่กระโดดอยู่กลางอากาศมันผันบิดเอวหมุนตัว ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดสองมือของมันถือธนูเหล็กไว้แล้วลูกธนูเหล็กก็พาดสายแล้ว ชีเหมยต้าซือหน้าเปลี่ยนสีในทันทีพลิกตัวลงจากกำแพงแตก เสียงสายธนูดีดผึงดังขึ้นรอบบริเวณ แต่ก่อนที่เสียงสายธนูจะดังนั้นลูกธนูเหล็กแห่งการทำลายล้างดอกนั้น ก็มาถึงกำแพงแตกแล้วยิงทะลุใบหูของชีเหมยต้าซือ ใบหูของชีเหมยต้าซือแตกเป็นเศษเลือดเศษเนื้อกระจายไปในอากาศ ลูกธนูเหล็กไม่หยุดแค่นั้นระเบิดหน้าอกขององครักษ์เทพสองคนจนเป็นช่องธนูที่น่าสะพรึงกลัวก่อนปักลึกแล้วหายลงพื้นดินไป เหลือเพียงร่องธนูที่ดำทะมึน องครักษ์เทพสองคนนั้นไม่ได้ส่งเสียงใดล้มลงตายคาที่ ชีเหมยต้าซือเห็นเงาร่างที่เพ่นผวนอย่างรวดเร็วระหว่างชายคาบ้าน ที่อยู่ห่างไกลเขารู้ว่าไล่ตามฝ่ายตรงข้ามไม่ทันอีกแล้ว บนใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดเผยอารมณ์ที่สลับซับซ้อนยิ่ง